สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอมทำอาหารบ้านๆมาแบ่งปันความอร่อย เสียงจะดังเข้ามานิดนึงนะคะ เพราะว่าข้างบ้านนะคะ เขาต่อเติมบ้านนะคะ เสียงก็เลยดังเข้ามาหน่อยนึงเนาะ ต้องขออภัยด้วยเนาะ เพราะว่าเขาทำทั้งวันเลยนะคะ วันนี้นะคะเมนูที่ป้านำมาฝากก็คือขนมจีนน้ำเงี้ยวค่ะ สาเหตุก็มาจากคนรู้จักในหมู่บ้านนะคะ เขาทำแล้วก็ส่งรูปมาให้ดูน่าทานเชียว ทำให้เราเกิดความอยากทานขึ้นมาบ้าง ก็เลยจัดค่ะ วันนี้ป้าจัดทำแบบง่ายๆ ทำอย่างไร เดี๋ยวเราไปเข้าครัวกันค่ะ เรามาเริ่มจากแช่ดอกงิ้วของเราก่อนนะคะ นี่ค่ะ แช่ให้นิ่มเลยนะคะ ประมาณสักชั่วโมงนิดหน่อยนะคะ หรือจนกว่าจะนิ่มเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันค่ะ สำหรับน้ำพริกนะคะ ป้าซื้อสำเร็จรูปที่เขาผัดมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ถั่วเน่าอีกสักสามแผ่นค่ะ สะดวกและก็ง่ายดีนะคะ ไม่ต้องโขลกน้ำพริกเองค่ะ ดอกงิ้วของเราก็ใช้ได้แล้วนะคะเครื่องต่างๆของเราพร้อมค่ะ ป้าใช้เป็นหมูสับอย่างเดียวนะคะ ใครจะใส่เป็นซี่โครงหมูหรือว่าตีนไก่ก็ตามชอบเลยนะ แล้วก็มีเลือดไก่ค่ะ มะเขือเทศค่ะ ป้าใช้เป็นมะเขือเทศสีดาเนาะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากนำน้ำพริกนะคะ ที่เราซื้อสำเร็จรูปมานะคะ เขาผัดมาแล้วนะคะ มาเพิ่มถั่วเน่าสักนิดหน่อยนะคะ เอาไปปิ้งให้หอมๆ แล้วก็เอามาโขลกนะคะ เหยาะน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็ใส่หมูสับลงไปผัดให้สุกเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ป้าไม่ได้บอกสูตรนะคะ ปรับรสชาติกันได้ตามชอบ ทำมากทำน้อยก็ตามชอบกันได้เลยนะ ถ้าคลิปก่อนหน้านี้หลายปีที่แล้วป้าก็ลงไปแล้วนะคะ สำหรับการบอกสูตร แต่อันนี้จะไม่ได้บอกสูตรเนาะ แต่ว่าทำให้ดูค่ะว่ามันง่ายๆค่ะเนาะ เราไม่ต้องโขลกน้ำพริกเอง เมื่อหมูของเราสุกแล้วนะคะ ก็ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดแล้วค่อยปรุงรสกันนะคะ เพราะว่าน้ำพริกเนี่ยเขามีความเค็มอยู่แล้ว นี่ค่ะ ตามด้วย ดอกงิ้ว มะเขือเทศค่ะ ป้าจะชอบเปื่อยๆนะ ใส่ไปพร้อมกันเลยค่ะ ถ้าเราใส่ซี่โครงหมูหรือว่าตีนไก่เนี่ย เราจะต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนานนะคะ แต่ถ้าใช้เป็นหมูสับอย่างเดียวเนี่ย ไม่นานค่ะ มะเขือเทศของเราเปื่อยยุ่ยก็ใช้ได้นะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะคะ เราก็จะปรุงรสนะคะ ด้วยน้ำปลาค่ะ น้ำตาลนิดหน่อยค่ะ รสชาติปรับได้ตามชอบนะ ป้าใส่ผงปรุงรสหมูไปนิดหน่อยค่ะ ทีนี้ก็เคี่ยวไปเลยนะคะ จนมะเขือเทศของเราเปื่อยเลยนะคะ สำหรับเลือดนะคะ ป้าจะใส่ทีหลังค่ะ น้ำพริกที่เขาผัดมาแล้วเนี่ยมักจะเค็มเนาะ เราจะต้องชิมดูก่อนนะคะ ก่อนที่จะปรุง มะเขือเทศของเราสุกเปื่อยตามชอบแล้วนะคะ นี่สุดท้ายป้าก็จะใส่เลือดไก่ลงไปค่ะ ใครชอบเลือดหมูก็ได้นะคะ รสชาติปรับตามชอบเลย น้ำเงี้ยวของป้าก็ใช้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปจัดเสิร์ฟกันค่ะ รสชาติถูกใจแล้วล่ะค่ะ
ขนมจีนน้ำเงี้ยวของป้าก็พร้อมเสิร์ฟค่ะ ป้าเสิร์ฟกันหม้อใหญ่ๆแบบนี้เลยนะคะ ก็จะมีขนมจีนค่ะ กระเทียมเจียวกรอบๆนะคะ พริกทอดหอมๆ แล้วก็ผักค่ะ ก็จะมีถั่วงอก ผักกาดดอง ต้นหอมผักชีซอย แล้วก็มะนาวค่ะ มากน้อยจัดกันไปตามชอบค่ะ ทำก็สะดวกนะคะ อร่อยด้วยนะคะ ลองทำรับทานกันดูค่ะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชม สวัสดีค่ะ